สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้วันอาทิตย์ พามาชม ดอกของต้น ผักตั้งโอ๋ หลายคนที่เคยกินอาจจะไม่เคยเห็น ดอกของมันนะฮะ นี่คือดอกของผักตั้งโอ๋ เป็นตระกูลเดียวกับเบญจมาศ เก๊กฮวยครับ เป็นพันธุ์ตระกูลเดียวกัน นี่ปลูกไว้ ทำพันธุ์ครับ ผักตั้งโอ๋ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นดอก นี่คือดอกของผักตั้งโอ๋นะครับ นี่ปลูกทำพันธุ์ เอาเมล็ดไว้ทำพันธุ์ต่อ เป็นพืชตระกูลเดียวกับเบญจมาศและเก๊กฮวย ซึ่งก็จะนิยมมากในการ กินสด เป็นพืชที่พื้นเพมาจากประเทศจีนทางญี่ปุ่นนะฮะ ตั้งโอ แต่ละท้องถิ่นอาจจะเรียกต่างกันไป ดอกสวยครับ นิยมปลูกไว้รับประทาน นี่ปลูกไว้สำหรับ ขยายพันธุ์ ตั้งโอ ชื่อของ เอ่อพืชผักที่เรารับประทานอยู่ อาจจะไม่เคยเห็นดอก นี่คือดอกตั้งโอ ถ้าใครไม่เคยเห็นหรือไม่เคยสังเกต ผักตั้งโอที่รับประทานฮะ กับน้ำพริกหรือว่ากับ ลาบหรือต่างๆเนี่ย นี่คือดอก ผักตั้งโอฮะ ดอกสวย ตระกูลเดียวกับเบญจมาศ เก๊กฮวยครับ สำหรับบริโภคนะครับ กินสด เป็นผักกินสด แต่นี่คือ เอ่อ พอไปสำหรับขยายพันธุ์ ผักตั้งโอครับ